หัวข้อวันนี้นะคะก็คือ สำเร็จง่ายๆแบบมนุษย์เป็ดนะคะ คือการปรับตัวเข้ากับทุกคน ปรับตัวเข้ากับทุกบุคลิก ปรับตัวเข้ากับทุกยุค ปรับตัวเข้ากับทุกงาน เมื่อกี้ที่เราพูดเรื่องเป็ดใช่ไหมคะ บอกว่า เอ่อ มนุษย์เราเนี่ยนะคะ อาจจะมีหนึ่งคนที่ มีความเก่งเฉพาะด้าน แล้วก็บางคนคือ อาจจะ มีความรู้สึกว่า ฉันนี่แหละ ไม่รู้ว่าตัวเองเก่งอะไรอะ ทุกวันนี้ยังงงเลยว่า เอ๊ะ เราทำอะไรเป็นบ้างไหม เอ๊ะ เราจะสำเร็จไหม เขาเรียกว่าสับสน ชีวิตที่สับสนมันเกิดขึ้นได้ทุกขณะทุกเวลาทุกช่วงชีวิต แม้แต่แซนก็เคยผ่านมาแล้วว่า เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไหม โอ้ย คุณไม่ต้องเก่งสักด้านก็ได้ แต่ขอให้คุณเนี่ยกระตือรือร้นในทุกๆด้าน คุณเชื่อไหมว่ามันทำให้คุณสำเร็จ คือเรื่องใดก็แล้วแต่ในชีวิต ถ้ามันมีทฤษฎีบวกด้วยประสบการณ์ตรง นะคะ มันจะแบบลงตัวเป๊ะ คือบางทีเอาประสบการณ์ตรงอ่ะ มันอาจจะใช้ไม่ได้กับทุกคน แต่ถ้ามันเป็นทฤษฎีที่ปฏิบัติได้ คอนเซ็ปต์ที่ปฏิบัติได้ แล้วมีคนมาร่วมมีประสบการณ์ตรงมาสนับสนุนเยอะๆอะค่ะ มัน work ที่สุด นี่คือกว่าจะมาเป็นเป็ด กว่าที่เราจะมาเป็นเป็ด หรือกว่าที่เราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านในปัจจุบันที่เราเป็นอยู่ หรือบางคนเป็นสองอย่างเลย เป็นสองอย่างเลย คือเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเรื่องหนึ่ง แล้วก็เป็นเป็ดในหลายๆเรื่อง คือบางคนมีสิ่งนี้อยู่ในตัวเป็นได้สองอย่าง แต่บางคนคือ ไม่เป็นสักอย่างมีเหรอ ฉันว่าไม่มี แค่คุณยังไม่เคยมีใครมาบอกคุณ ถ้าวันนี้อาชีพที่คนทำที่คุณทำอยู่ งานที่คุณทำอยู่ มีความสงสัย หาที่ปรึกษาหนึ่งคนให้ได้ หาคนหนึ่งคนที่มีประสบการณ์ในชีวิตในการทำงานของเขาอ่ะ แล้วก็คุยกับเราได้ คนที่เป็นมนุษย์เป็ดอีกเขามีข้อดีคือเขาสามารถที่จะมีไอเดียความคิดสร้างสรรค์บรรเจิดเยอะแยะไปหมดเลย มนุษย์เป็ดมักจะคิดบวกอยู่เสมอ เห็นอะไรปุ๊บกลายเป็นบวกหมดเลย เห็นปุ๊บคิดต่อยอดหมดเลย เห็นปุ๊บทำอะไรอะไรไอเดียมันแบบเต็มไปหมดไอเดีย นั่นคือถ้าคุณเป็นจอมไอเดียคุณคือมนุษย์เป็ด